วัสดีครับ อยู่กับผมช่องดั้มซิ่งสายเหนือครับผม ห่างหายกันไปนานนะครับ ตอนนี้อัปเดตคลิปแรกของปีหกอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตอนนี้ผมอ่าไม่มีเวลาทำคลิปเลยครับ มัวแต่ทำงานไม่มีเวลาถ่ายคลิปทำอะไรครับ ขอโทษ เอฟ ซี ที่ไม่ได้ดูผมนานนะครับ อ่า ตอนนี้อยู่กับทีมงานณรงค์เดชนะครับ ผมก็ขับด้วยถ่ายด้วย อ่า เป็นงานเหมานะครับ งานเหมาเต็มกล่องนะครับ เต็มกล่องเต็ม จัดไปครับเต็มกล่องครับ แล้วก็นั่นคันนั้นรถผมครับ คันเก่าคันเกี่ยวผมปล่อยไปละ ขายไปละ อยู่กับเจ้าโกเบสองร้อยมาร์คห้านะครับ คันนี้เร็วแรงเหมือนเดิมอยู่ ดูกันยาวๆครับ อ่า ที่เท่าที่นับดูน่าจะเก้าตักครับ ของเจ้าคันนี้นะครับ เก้าตักหรือเก้าตักครึ่งมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะครับ นี่ตักที่เท่าไหร่แล้วผมไม่ได้นับเลย ตอนนี้น่าจะเจ็ดแล้วมั้ง เจ็ดแปดมั้ง เป็นดินสวยมากเลยครับ มี มีก้อนหินด้วย นะครับ ใส่ไม่ ไม่มากนะครับ เต็มกล่องครับ งานนี้พ่อเลี้ยงเขาเหมาครับ คันนี้ อ่า เจ โอ เจ โอ ห้า อี ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ คันนี้ ส่วนคันนี้ก็ เจ โอ เจ็ด สองร้อยสิบ คันนี้ครับ หนึ่งตัก สองตักครับ สาม สี่ คันนี้ใส่เยอะๆก็ได้ครับ คันนี้ตัวแรงในทีมงานนะครับ คันนี้นะครับ ห้าตักแล้วครับ ห้าตักผ่านไปนะครับ หกตักนะครับ มาต่อเมื่อกี้นะครับ เจ็ดตัก แปดแล้วนะครับ แปดยังไม่เต็มนะฮะ ยังไม่พอนะฮะ เก้าตักนะฮะ โอ้ เก้าตักครับผม เก้าตักผ่านไป มาดูคัน อ่า มาดูอีกคันหนึ่งนะฮะ เจ้า อ่า เจ โอ ห้า อี สองร้อยสิบ Dominator นะครับ คันนี้ คันนี้ก็ตัวแรงในทีมงานเหมือนกันนะครับ คันนี้ รถภาคเหนือก็จะกระบะดำก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โห คันนี้หนึ่งตักผ่านไปนะฮะ ก็ดูกันยาวๆนะครับ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับ ถึงงานของผมแล้วครับ อันนี้นะครับ รอบตักของผมนะฮะ ขออภัยแสงย้อนด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเก้าตักเหมือนกันนะฮะเก้าตัก เมื่อกี้ถอยมาน่าจะตักได้สักสองตักแล้วครับ เอาละครับ ไม่มีเวลาถ่ายคลิปด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็ถ้ามีเวลาก็จะถ่ายให้ดูหน้างานด้วยนะฮะ ผู้ติดตามน่าจะหายไปหลายอยู่นะฮะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เขาดูเลย นานหลายปีละ เสียดายมากเลยครับ ก็ยังไงก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ให้ผมด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ